สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่ในเกม CookieRun อีกแล้ว วันนี้ CookieRun อัปเดตใหม่นะคะทุกคน อัปเดตแต่เช้าเลย7โมงเช้านะคะทุกคนก็คือนี่ค่ะไอเนี่ย คุกกี้รสดราก้อนนะคะดราก้อนคุกกี้สับปะรดนะคะทุกคน ตื่นเช้านิดนึงอาจจะเบลอๆนะคะ ก็จะมี ตัวคุกกี้แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงของเขานะคะ มันก็จะมีแพ็กเกจให้ซื้อเนาะ ส่วนวิธีได้รับฟรีคือทุกคนคะตอนนี้ มันเป็น Legendary เนาะ แล้วก็คือกิฟอะไม่คิดว่ามันจะมาแบบนี้ทุกคน แล้วมาคิดได้ตอนเช้าแต่มันสายไปแล้ว มันจะมีกิจกรรมมาใหม่นะคะ ก็คือกดไปที่กิจกรรมนะคะ นี่แล้วมันก็จะมี มาสำรวจเกาะสับปะรดกันเถอะนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้าไปทุกคนมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ทุกคน หน้าตาอย่างนี้ก็คือถ้าเราอยากมันจะเป็น เนี่ยเกมเหมือนเกมเศรษฐีอะค่ะทุกคน คือให้เราเดิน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 อะแล้วทีนี้เสร็จนะคะ ทุกคนมันก็จะให้เราทอยลูกเต๋า การทอยลูกเต๋าก็คือตรงนี้ค่ะทุกคนมันจะมี mission กิจกรรมนะคะเราก็กดเข้าไปเลย จะมีตามนี้นะคะ ทุกคนก็คือเช็คชื่อกิลด์สำรวจ กิลด์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เนี่ยมันจะมีในวิ่งในประชันกิลด์ส่วนมากจะเป็นในกิลด์นะคะ ทุกคน นี่นะทุกคนมันก็จะเกี่ยวกับกิลด์กิลด์กิลด์นะคะ ก็คือใช้เหรียญกิลด์นู่นนี่นั่นสำรวจกิลด์นะคะ มันจะมีประจำวันแล้วก็ที่แบบทำเสร็จแล้วก็เสร็จเลยนะคะ มันก็จะได้เยอะหน่อยเนาะ นี่แล้วมันก็จะมีการแบบไปวิ่งเก็บ ส่วนผสมวิเศษอะไรด้วยนะคะ คือเราก็ทำพอเราทำเราก็จะได้ที่ทอยลูกเต๋ามาใช่ไหมคะ แล้วการทอยลูกเต๋าก็คือเราจะต้องมี100นะทุกคน100เพื่อไปทอยนะคะทุกคน ทอย100ก็คือทอยได้1ครั้งเนาะ หรือถ้าใครไม่อยากรอหรือว่าใครไม่มีหรืออยากทอยแล้ว เขาก็มีให้เราทอยนะคะทุกคน 2,200 เพชรนะคะทุกคน เขาก็มีให้เราทอยนะคะทุกคน 200 เพชรนะคะทุกคน แล้วก็ใครรีบก็กดนะคะทุกคน แล้วของรางวัลคืออะไร ของรางวัลก็ตามนี้เลยค่ะทุกคน ว่ามันจะมีตรงนี้ค่ะทุกคน รอบที่วิ่งนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะมีถ้าเราเดินครบ 2รอบอะทุกคน เดินครบไอแผนที่นี่นะ2รอบ เราก็จะได้ไอสัตว์เลี้ยงนะคะ สับปะรด หางลายนะคะ แล้วก็4รอบก็จะได้ผงเวท 1,000 เนาะ 6รอบก็จะได้เพชร 1,000 นะคะ 8รอบก็จะได้กุญแจสุ่มเพชรพิเศษนะคะ ก็จะตามนี้เนาะ ส่วนตัวคุกกี้นะคะ เราจะไม่ได้จากตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะได้แค่สัตว์เลี้ยงนะคะทุกคน คุกกี้เอาจากไหน ทุกคนคะ ใช้เหรียญกิลซื้อค่ะ นี่ทุกคนอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหม 4,501 บาท คือแพงกว่าดราก้อนคุกกี้แก้วมังกร 1 บาทนะคะ คือเมื่อวานอะไม่ใช่เมื่อวานก็ไม่ได้คิดอะไรอะแล้วพอเมื่อวานก็แบบคิดได้ตอน จะนอนแล้วแหละแบบ แล้วถ้ามันมาขายในกิลด์ล่ะเพราะมันขึ้นว่าดราก้อนเหมือนกันเห็นไหมดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรเนี่ยอันนี้ก็ดราก้อนคุกกี้สับปะรด แต่ทุกคนคะ เมื่อวานอะก่อนกิฟจะนอนกิฟไม่มีอะไรทำนะจริงๆก็เลยแบบ เหรียญกิลก็เหลือก็เลยซื้อคุกกี้ดราก้อนไปค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องรออีก6วัน6วันก็ได้ครบ พอดีอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ซื้อใหม่อย่างงี้นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เหรียญกิลกิฟมีแค่700ค่ะทุกคนก็คือกิฟต้องรอไปอีกนะคะถึงจะได้ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็ลองไปก่อนกิฟเลยนะคะแล้วใครลองแล้วมันเจ๋งยังไงก็คอมเมนต์บอกกิฟนะคะกิฟก็คงไม่สามารถที่จะรับได้เนาะ คือกิฟก็แบบจะมีอะไรนะไอ้พอยต์ที่ใช้แลกตัวกิฟก็เตรียมไว้นะทุกคนแต่ว่า มันใช้ไม่ได้นะคะทุกคน เศร้า นี่ค่ะ มันก็จะต้องใช้เหรียญกิลนะคะทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมันก็มีอัปเดตอยู่แค่นี้ค่ะก็คือมีตัวใหม่เข้าแต่ว่าเราต้องใช้เหรียญกิลซื้อนะคะส่วนสัตว์เลี้ยงถ้าใครอยากได้ ก็ นี่ค่ะทำกิจกรรมอันนี้นะคะถ้าอยากได้แบบฟรีๆนะ หรือถ้าใครรีบไม่อยากรอเหรียญกิลไม่มีเหรียญกิลแบบกิฟหรือแบบรีบมากๆนี่ทุกคนคะ599 บาทค่ะ ได้แค่ตัวนะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องซื้อสัตว์เลี้ยงอีกต่างหาก สัตว์เลี้ยงก็ไปทำกิจกรรมเอาก็ได้ค่ะถ้าใครรีบนะ กิฟก็น่าจะรอแหละค่ะไม่น่าจะซื้อนะทุกคน อุตส่าห์เก็บไอเนี่ยพอยไว้อะทุกคน เศร้าจังเลย กิฟก็ต้องรอค่ะเพราะว่าเหรียญกิลมันก็จะทำยังไงให้ออกได้เร็วๆเหมือนวิ่งเก็บเหรียญตังก็ไม่ได้นะคะทุกคน ทำใจแป๊บ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนใครได้แล้วก็ มารีวิวให้กิฟฟังด้วยนะ อยากจะลอง บ๊ายบาย